สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดียามมืดๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาพี่น้องออกมาหาเยืองกบเยืองเขียดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ
แต่ว่าฝนบ่ได้ตกได้ มาเยืองเขียดซื่อๆ อากาศมันฮ้อนเนาะ เฮาคิดอยากกินเยืองเขียดน้อย เขียดขาคำพี่น้องเอ้ย
ขาคำ
บ่ว่าระยะห่างเด้ มาแล้วก็เห็นโลดนี่
ใช่
นี่เด้อนี่ โตบักเอฟนี่ มาคุบแม่ไล
เอาบนรถเด้อ
มาคุบมาหักขาเจ้านะ มันหมานพี่น้องเอ้ย สองตัวแรก
คนละบ่อยากจับเด้
เป็นหยัง
หมออยากถือขี้ตม
สองตัวแรกพี่น้องเอ้ย
นี่
เป็นขาคำในใส่ลงใน เต้นดงมา นี่ จะเป็นใหญ่กระดกกระเดี้ยแท้ เขียดน้อยนี่ก็ดี ลองดูพี่น้อง ตัวบักอ้วนๆ เต้นไปซ้ำ กระซ่างมัน บ่ไปฮอดไสดอก
อยู่ในนี้
ตัวนี้คือสียอด
เขียดน้อย นี่เป็นเขียดขาคำ
นั่น
เขียดอีหยัง
เขียดโม่ เขียดขาคำ เบิ่งดูพี่น้อง เห็นอยู่บ่ สามโตเลยพี่น้อง
สี่ห้าโตแล้วไปเบิ่ง เขียดโม่
คุบสองเลยเด้อ ไล่เขียดโม่นะ
คุบเลยเจ้า คุบสอง ขาคำนะค่อยเอา
หมออยากลงหือ
ยอมอย่างเดียว
ขี้ตม
เขียดขาคำเนี่ยมันเป็นยาง
เบิ่งแหน่ ตรวจสุขภาพมึงดู ยัง ได้เขียดยังอะนะ
ไปเอาเลย มันคือขาบแรงค่ะ ไปเรียบร้อย
ไปเลย
นี่มาดู อันนี้
มึงดูทางคว่ำนะ โอ้ย เห็นอยู่ นี่
จะปัดแข็งแท้
คุณน่ะ มันเขียดอยู่
วะ ขาคำ นี่ตัวนี้ก็ทัน โอ้ย ต้องเอาเสียมมาไงอะผู้
ใช่
เขาเอาเสียมมาไงเทือนมันก็ได้เลย ไงเอานะ
น้องคันเห็นมัน นั่น
ติดไวแท้
ขาคำนี่
เขียดโม่ ไม่ได้ไปโต้งได้เนี่ย
เบิ่งใหม่ดู
อ้าวเบิ่งใหม่
มันมานพี่น้องเลย
ต้องเปิดเบิ่งในใบไม้อยู่เลย
เกือบ แล้วมันใหญ่กระดอกกระเดี่ยแท้นี่ แล้วทำมินยาไหม
หยุด มึงอย่า เขียดไม่ไข่ไอ้เนี่ย
เอาไปแกงพี่น้องเลย
ใช่เลย
ในมือเขานี่ ทำไมนี่
นี่ไหม
มันพางกีตา พางไฟ
ไฟพัง เบอร์บ่
หน้าชัดรังเบอร์
หน้าชัดรังเบอร์โทรศัพท์เจ็บตาย
ลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ใช่แล้ว โอ้ ไม่รอดเหมือนเดิม ขาคำสื่อขาคำเลยเลี้ยงไอ้หือ
แม่ไข่พี่น้องเอ้ย อุ้ย แกงแซ่บ
โอ้ ไงมันก่อน
นอคาคำ ตัวผู้
คือหูตัวผู้
มันตัวน้อยนี่เด้ ตัวนี้ ทีนั้นก็เป็นเขียดขาคำได้นี่ก็ดี
เออแต่ที่แรกกินเขียดน้อยก่อนเนาะเขียดน้อยยังเป็นขาเขียดขาคำ
เพราะมันใหญ่ไปใหญ่ไปมันก็กลายพันธุ์แล้วบ้านนี่ จะเป็นเขียดน้อยใหญ่ไปใหญ่ไปเป็นกลายพันธุ์เป็นเขียดขาคำ
ไปทางไหนล่ะ
เต้นมาเลยดิ
ไม่ได้ลงอันนี้ดิ
เอาไหมนี่ตัวนี้
แต่ว่าโตนำบ่จัก
ขึ้นหลักแถววะ
เป็นยังไง
เนาะ เขียดขาคำซะบันหลักแท้พี่น้องเอ้ย เห็นคนก็เต้นโดดโลด โอ้ ยอมแล้วได้เฮา มีฮอดปลาพุ้นติอันนี้นะ ฮะ ตัวนี้เห็นลงเหือบอยู่นี่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เขียดหลักอีหลี ฝนบ่ตกนะ เกือบบ่ทัน เห็นไฟเลยรีบลงเหือบ บ่
บ่อีหยังของเจ้า
เอามือนี่ พี่ เสียมนี่สับตัวนี้ออก
สิไป
ตัวบักใหญ่
บ่ยันบ่ได้อยู่ งัดปับติดโดด
มาเบิ่งเบิ่งเนาะ
ใช่
ดึงออกโลด อันเดียวนี่ สองตัวบ่
ก็เห็นตัวเดียวนี่ ตัวใหญ่อันนี้ตัวนี้นะ แม่ไข่
บ่ได้ซ้ำ
สองตัวดิ
ตัวเดียวแหละ ขามันทบนี่ นี่ เห็นอยู่
ขนเล็งดิ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย
ให้พลาดเด้อบาดนี่
มันเมินแล้วมันก็หลุดมือ ได้อีก
นี่ มาเฮ็ดหยังหมาสองตัวนี่
หาเขียดเลย
นี่ ลงฮูเลย
โอ้ เขียดน้อย เหนียวมันออกแล้วเหนียวตุ้ยเลย มันมืด
ไปเว้ายางมัน
แม่นใช่ปะ มันเหนียวมันออกเลย แม่นบ่
บ่ส่งสิได้ดอก เขียดโม่มันลัก
จะกระคุบ
เนี่ยตายอยู่เนี่ยนะ ดินนี้เพิ่นน่
ะ ว่าอยู่ โอ้ย บ่ลงมือ ได้หมออยู่บ่เด้ จับหนัง บ่ ก็เดียวว่าสิบ่ได้
สุขภาพดีอยู่
นี่ มากับพ่อมา เอ๊ะ ตัวนี้
คุบเอา
เขียดหน่อย
สองตัวเลย ต้องเขียดโม่ก่อน
เอาตัวใหญ่ก่อน ตัวน้อยนำหลัง
เบิ่งดูตัวใหญ่น่ะ เออ
ใช่ เบิ่งฮะ
นั่น
เขียดเนี่ย ขาคำ
น้องเขียดขาคำ
น้องเขียดขาคำ
ดู
เขียดน้อย
น้อยแต่บ่น้อยได้พี่น้องเอ้ย เขียดน้อยแต่ว่าบ่น้อย มันยอม
มันอ้วน
พอ โอเคพี่น้องเอ้ย ไว้ส่ำนี้แหละเนาะ พออยู่พอกินนะ สองปาก สองท้อง แล้วมาแกงเท่านี้ก็ได้ โอ้ย ส่ำสิกิน ตัวนี้นะ เนาะ ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อใหม่คลิปหน้าพู้นแหละเนาะ ไปแล้ว สำบายดี สวัสดีครับ กู๊ดไนท์ ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดี